สำหรับอุปกรณ์ในการเปลี่ยนใบมีดนะคะ ก็จะมีประแจเบอร์ 10 ไขควงปากแบนนะคะ ลูกบล็อกเบอร์ 22 ด้ามกอกแกกค่ะ และบล็อกสำหรับยึดคานค่ะ และชุดใบมีดนะคะ ก็จะมีน็อตตัวผู้ใบมีด 24 แรงนะคะ บูทถ้วยนะคะ แหวนรองในถ้วย และน็อตตัวเมียค่ะ ขั้นตอนแรกในการถอดถาดออกมานะคะ ก็คือจะใช้ประแจเบอร์ 10 ค่ะ เพื่อขันน็อตเบอร์ 12 บริเวณตรงนี้นะคะ ออกมาก่อนค่ะ ต่อไปนะคะ บริเวณตรงนี้ก็จะมีกิ๊บอยู่นะคะ ก็จะทำการดึงกิ๊บออกมาค่ะ โดยการดึงเนี่ยถ้ามันแน่นเกินไปอาจจะใช้พวกไขควงสะกิดให้มันออกได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็จะมีสปริงอยู่นะคะ ก็จะทำการกดสปริงนะคะ ออกมานะคะ ถาดด้านนี้ก็จะหลุดออกมาเลยค่ะ ส่วนอีกฝั่งนะคะ จะเป็นเดือยนะคะ เสียบไว้เฉยๆนะคะ ตรงนี้ก็สามารถดึงออกมาได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าขนาดถอดฝาครอบนะคะ ยังง่ายนิดเดียวเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ไปดูวิธีการเปลี่ยนชุดใบมีดกันต่อเลยค่ะ อันดับแรกเลยก็คือนำบล็อกยึดคานใบมีดนะคะ เสียบเข้าไปที่คานใบมีดเลยค่ะ เพื่อความสะดวกในการเปลี่ยนใบมีดค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการขันน็อตตัวเมียค่ะ ซึ่งน็อตตัวเมียนะคะ จะมีด้วยกัน2อันนะคะ ประกบกันอยู่ เราจะใช้ลูกบล็อกเบอร์ 22 นะคะ ขันออกมาทีละตัวค่ะ และทำการขันน็อตตัวเมียตัวที่2ที่อยู่ข้างล่างนะคะ ออกมาได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้น็อตตัวเมียทั้ง2อันออกมาได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการนำบล็อกยึดคานใบมีดออกค่ะ แค่นี้ก็สามารถถอดใบมีดออกมาได้แล้วค่ะ ซึ่งใบมีดของรถตัดหญ้านั่งขับ Atex นะคะ ก็สามารถใช้งานได้ทั้ง2ด้านเลยค่ะ เนื่องจากว่าเวลาเราตัดหญ้านะคะ ใบมีดก็จะเวียนขวา ทำให้กินใบมีดช่วงขวาก่อนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดใบมีดทั้งหมดนะคะ ที่เราได้ถอดออกมาค่ะ ขั้นตอนแรกในการประกอบชุดใบมีดนะคะ ก็คือจะใส่น็อตตัวผู้เข้าไปในใบมีดก่อนค่ะ และนำบูทใส่เข้าไปได้เลย จากนั้นนะคะก็นำทั้ง 3 อย่างนะคะที่เราประกอบไปนะคะ เสียบลงไปด้านล่างของคานใบมีดค่ะ แล้วก็นำถ้วยดำนะคะครอบลงไปบนน็อตตัวผู้นะคะ ที่โผล่มาจากคานใบมีด และนำแหวนรองในถ้วยนะคะ ใส่เข้าไปในถ้วยได้เลยค่ะ แล้วนำน็อตตัวเมียตัวล่างนะคะ สังเกตว่าน็อตตัวเมียตัวล่างจะมีลักษณะเหลี่ยมอยู่ด้านบนค่ะ แล้วก็นำไปใส่ได้เลยค่ะ เพื่อความสะดวกในการขันน็อตนะคะ เราก็จะนำตัวยึดคานใบมีดนะคะ เสียบเข้าไปที่คานใบมีดค่ะ และทำการไขน็อตตัวเมียนะคะ ตัวด้านล่างให้พอตึงมือค่ะ และต่อไปนะคะ ก็นำน็อตตัวเมียตัวบนนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เพื่อป้องกันน็อตตัวเมียตัวล่างขยับค่ะ และต่อไปนะคะ จะเป็นการเช็คดูนะคะ ว่าใบมีดที่เราประกอบกลับเข้าไปนะคะ จะต้องสามารถหมุนและให้ตัวได้ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการประกอบถาดกลับเข้าไปค่ะ โดยการเสียบเดือยลงไปนะคะ จากนั้นก็จะเป็นการดึงสปริงนะคะ และเสียบเข้าไปเพื่อยึดถาดค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นขั้นตอนการยึดด้วยกิ๊บนะคะ โดยการนำแหวนรองนะคะ ที่ถอดออกมานะคะ ใส่ลงไปก่อน และเสียบด้วยกิ๊บลงไปได้เลยค่ะ และขันน็อตกลับไปเหมือนเดิมนะคะ เพื่อยึดไว้ไม่ให้ถาดตรงนี้นะคะ หลุดได้ง่ายค่ะ